ไปอีกงานหนึ่งดูสภาพน้องยังไม่ได้ล้างหน้าอะไรเลย แต่ดูสภาพคนนี้ค่ะ ตะแด
หายแล้ว
นะคะตอนแรกป่วยไม่สบายนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบ
อืมค่ะ
แค่ยี่สิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็จอยแล้วก็กลับมาสนุกสนานได้แล้วก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าหน้ามุยทำงานไม่สนุกเลย เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรง
ใช่เฟลมาก
สภาพ <laughs> ก็ที่ที่แม่บอกว่ารอบนั้นที่ แม่พูดกับน้องอะว่าทำไมไลฟ์สดมันมาตรงกับวันที่แม่ป่วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> เออ
ตอนอาการดีไม่เห็นจะมีไลฟ์สดเลย
ใช่ ทุกคนก็จะงงแบบบางคนก็แบบเบิ่ง
กันซีนดาว
<laughs> บางคน อ่ามาเบิ่งกลุ่มปิดว่าแม่เป็นอย่างคือแม่เขาเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แพ้อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะคะ ปาก เจอแบบน่าสงสารมากเลยค่ะ อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วอาการดีขึ้นมากนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องหนูเล็กก็จะไปซื้อ กาแฟกินแล้วก็ซื้อชาเขียวให้ คุณพี่กอบทานค่ะ แล้วก็น้องก็จะนั่งกินขนมปังที่พี่บุ๋ม เอามาให้น้องได้ทานนะคะ หน้าก็จะแบบ ป้าเขาก็น่าจะงงอยู่แหละ เดินไปซื้อของอันหน้าเต็มขนาดเนี้ย
อืม
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปอย่างสงบศพสีชมพูค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อที่เช็ดหน้านะคะ กระดาษ แล้วก็ ที่เช็ดหน้านะคะ เพราะว่าหมดพอดีค่ะทุกคนค่ะ ก็จะซื้อกาแฟมาทานแก้ง่วงนะคะ แล้วก็ขับรถต่อ กำลังมาซื้อ ชาเขียวเย็นนะคะ ให้ พี่ก๊อฟนะคะ แล้วก็น้องหนูเล็กนะคะ ที่เห็นหนูเล็กเรียกแม่แม่นี่เพราะว่าติดมาจากแม่ซ้อเรนูเนาะ ตอนนี้ก็เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นเรียกแม่มาเป็นพี่ แล้วบางทีก็เป็นแม่บ้าง ติดไปติดมาอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวรอ ชาเขียวสักแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน หน้ายังไม่ล้างเลย พักรถนะคะ แล้วก็หาของกินนะคะ ก็กินอันที่ แม่แม่แฟนคลับซื้อให้นะคะ ขนมนมสดน่ารักมากเลย อร่อยด้วยนะคะ
ฉ่ำมาก
อืม อืม
ฉ่ำมาก
ของจริง ความแบบครีมไม่แบบ
อืม
อร่อยมาก
หวานมันเลย
กินกับชาเขียวเย็นนะคะ ตอนแรกหนูจะกินกาแฟ แต่ไปคิดไปคิดมาอืมลองกินอันนี้ดีกว่า
เข้ากันมากแบบ
อืม อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ขอบคุณพี่บุ๋มคนสวยนะคะ ที่เอาขนมมาฝากน้องหนูเล็กนะคะ หลังห้างเลยถึงที่เลยค่ะ
พี่ก๊อฟก็เลยแดงนี่ส่ง
<laughs>
ได้กินของอร่อยด้วย
พี่ก๊อฟก็คือเลิศค่ะ ได้กินกับน้องหนูเล็กนะคะ ไม่เป็นไรช่วยกัน ช่วยกันกินช่วยกันลด <laughs> อืม อืม <laughs> ขออภัยค่ะกินแบบเปิดเปื้อนนะคะ อืม
ตัดเสียงดัง
แป๊บนึงเด้อแม่ วางไว้ก่อนนะ จะหล่นมา
ที่ยี่สิบหกอะไรนะไลฟ์สด
อืม
เปิดใจพงศกรใช่ไหม
อืมใช่ ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟัง
ใช่
ว่า อ่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ อยากให้ฝากติดตาม อยากให้ให้ได้ฟังกัน แล้วก็อยากให้พิจารณากันนะคะ
ใช่ฮะ
ลองดูค่ะว่า จะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
อ้ายยังไม่เคยได้พูดที่ไหนเนาะ
ยังเลย
ใช่ จะเป็นที่นี่ที่แรกคือวันที่ ยี่สิบหกนี้ค่ะ
ที่แรกวันที่ยี่สิบหก
ใช่ค่ะ อยากให้มาเมืองน้ำกันค่ะ อยากให้เข้ามาชมกลุ่มปิดเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายด้วยนะคะ
ใช่ เราต้องผ่าวิกฤตอะไรมาบ้าง
ใช่ เราจะผ่านมันไปยังไง
ต้องเผชิญอะไรบ้าง
เราเจออะไรมาบ้าง
ต้องเจอความกดดันอะไรมาบ้าง
เราฟังจากปาก ใช่ค่ะ เราฟังจากปากอ้ายเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้ายด้วยนะคะ ใดๆเอ่ยก็คือส่งกำลังใจให้กันเยอะๆค่ะ ในกลุ่มปิดวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เตรียมซื้อบัตรเลยนะคะ พี่ๆแม่ๆค่ะ น้องหนูเล็กก็ยังคงแสดงคือเก่าค่ะ ทุกคนก็ยังพร้อมที่จะแสดงกันนะคะ เดี๋ยวก็จะดูก่อนนะคะว่า บางทีวันที่ ยี่สิบหก อาจจะเป็นการแสดงมิวสิควลหรืออะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้ก็ต้องรอต้องรอหัวหน้านะคะ เพราะว่าทุกอย่างไม่มีใครได้ทราบก่อนเลยล่วงหน้านะคะ ฝากติดตามนะคะ ยี่สิบหก นี้ อืม เต็มปากเต็มคำมาก <laughs> แม่ดูส้มดิ
อืม
ทุกคนอาจจะงงว่าหนูเล็กเรียกแม่ หนูเล็กติดมาจากตอนที่
เป็นซอเรนู
พี่ก๊อฟซ้อเรนู หนูเล็กติดมากคือแบบว่าจะเรียกอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่า มันคือ character ของพี่ก๊อฟหนูเล็กก็จะติดแม่
แต่ก็ดีนะ
แม่
เพราะว่าเราทำอะไรที่แบบว่าทำอะไรให้คนติด
อืม ใช่ มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำนะ อืม
อืม
แบบสร้างเสียงหัวเราะสร้างอะไรหลายอย่าง
ก็ดีใจอยู่
คือแบบเห็นแล้ว คือเรามีหลาย character มีหลายรูปแบบ เราสามารถแสดงได้แบบนี้ แบบนี้
ใช่
แบบนี้ คือแบบ
ก็ดีใจนะที่ที่เราเล่นแล้วมีคนจดจำเรา
ใช่ หนูเลยก็ ก็ตีบทแตกอะไรเงี้ย
ก็แปลว่า ก็แปลว่าเราตีบทแตกใช่
ใช่ อืม เก่งมากค่ะ แล้วก็ได้ ใครๆก็จำแบบนี้นะ เหมือน
ตอนเล่นชายใหญ่ก็อืมจำไปเหลือเกิน ก่อนลำก่อนเดียว
<laughs>
<laughs> เกิดมา
เกิดมาเป็นผู้อืมอืมอืมหนูหนูก็แซวกันสู้มือค่ะ เวลาเข้าฉากอย่างเงี้ยบางทีก็หลุดขำหลุดอะไรกันบ้างนะคะ แบบความมองหน้ากันแล้วบางทีมันรู้กันก็จะหัวเราะคือขำก็หัวออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ แต่ละฉากแต่ละบทบาทนะคะ พี่ก๊อฟก็จะชอบตีบทแตกแล้วหนูก็จะติดคำศัพท์นั้นๆ <laughs> ก็แบบสุดยอดค่ะ ก็ฝากติดตามตอนนี้ก็เป็น เป็นพ่อแสดงเป็นพ่อสาริกา
เป็นท่านพ่อ
นะ อ้อมกอดสาริกา ก็ยังปังก็ยังแบบอืม character ก็อีกแบบหนึ่งก็อ่ะสามารถเปลี่ยนได้แบบคนละคนเวอร์
ถอดคราบได้
อืม ถอดคราบได้ แล้วใครจะคายตะขาบซ้อเรนูไปให้ใครล่ะ ทีนี้
<laughs> ยังไม่มีเลยตอนเนี้ย
ยังไม่มีเลย เดี๋ยวต้องหาคนมาแทนที่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เวลา character นี้ได้มารับบทแบบนี้แล้ว คนใหม่ก็ต้องมารับแทนที่นะคะ ต้องเบิ่งดูค่ะว่าใครจะได้เป็นคนที่พี่ก๊อฟคายตะขาบให้ <laughs> สุดทุกอันสุดทุกบทบาทค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างซ้อเรนูไปอยู่ที่ใครก็นั่นแหละค่ะ จะประมาณนั้น
ร่างทอง
<laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาแทนที่แล้วทุกคนจะเห็นในไลฟ์สดแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือจะเห็นพี่ก๊อฟเป็นอ๋อ
ท่านสมก็
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs> จะเป็นแบบสุดๆนะคะฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้หมอลำเสียงหกแบบ อี พี ใหม่หลายๆอย่าง อยากมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ละวันแต่ละ ไลฟ์สดนะคะ อยากให้เบิ่งกันนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ชมโชว์ใหม่แล้ว
ใช่ โชว์ใหม่กำลังจะมา
เออ
อันนี้ก็คือไม่บอกว่าคือใคร ใครจะเปลี่ยนโชว์ใหม่หรือใครอะไรยังไง แต่ก็อยากให้ติดตามนะคะ โชว์ใหม่สวยๆ จากครูเบลอลังการโชว์ นะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และหนูเล็กก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาด อ่า โชว์สวยๆแบบนี้นะคะ อยากให้มาเบิ่งน้ำกัน อยากให้ซื้อบัตรมาชมกันหลายๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กเดินทางก่อนนะคะ แล้วยังไง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เขาเรียกว่าเฝอ แต่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้ก็คือพี่ก๊อฟได้สั่งให้น้องหนูเล็กเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกัน ยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง ครั้งแรกเลยนะคะ ถึงร้านแล้ว ไปชมกันเลย
เดี๋ยวพามากินเฝอ
เฝอ เรียกว่าเฝอ
เฝอ
โอเค จะลองดูค่ะว่ามันเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่บ้านหนูเล็กไหม
ดูเครื่องปรุงก็รู้เนี่ย อันนี้ผักเครื่องเคียง
เอออันนี้เขาน่ากินมากนี่คือเครื่องเคียง เลิศ
มีเครื่องปรุง
อืม อืม ก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแหละ แต่ว่ายังไม่เห็นหน้าตาว่าเป็นยังไง หน้าตาแบบนี้นะคะ เฝอก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา แต่ว่าลองชิมแล้วเมื่อกี้ก็แตกต่างนิดนึง
มันจะเป็นรสชาติ
ใช่ นี่คือวิธีการปรุงนะคะ มีใส่ซอสพริก อืม มะนาวก็มา เลิศ เครื่องเคียงนี้นะคะ
สำหรับคนที่กินอันนี้ไม่ได้เขาก็จะเอามะนาวให้
อ๋อ
ผักเราจะกินแบบ กับกะปิก็ได้หรือว่าจะใส่รวมเลยก็ได้
อืม เลิศ สุดฤทธิ์สุดเดชมาก
แซ่บมาก มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ดูแม่คือน่าทานมาก
เอาแม่รับให้มันหน่อยไม่งั้นเป็นคนอย่างนี้
ไม่ค่ะ <laughs> คุณจะไม่ฟังนะคะ เดี๋ยวจะโดนตีค่ะ อืม
ให้แม่รับไหมล่ะ
เดี๋ยวแต่ค่ะ เดี๋ยวแต่ อืม น่ากิน ก๋วยเตี๋ยวเด็กมาดิ
อืม
ทำไมมันใส่แท้
เดี๋ยวดิ
นี่ปี
อืมอร่อย
อืมอร่อยค่ะ
การกินที่อร่อยที่สุดก็คือ
ใส่ นี่คือวิธีการกินค่ะ น้องเล็กต้องเบิ่งไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมากินเองบ้าง
แก้มกะปิ
อ๋อ กินคู่กัน กะปิหนึ่งหน่วย
ไม่น้อยไป
อืม เผ็ดแทน
เห็นไหม
กินผักคำหนึ่งข้าวคำหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ข้าวสิเส้น
มันมีข้าวปุ้นปูด้วยนะ ที่อำเภอเนี้ย
อ๋อ อืม น่าทานค่ะ เลิศ อันนี้จะเป็นไม่ใช่เบียร์นะคะ <laughs> ไม่ใช่เบียร์หรือเหล้าแต่อย่างใดแต่เป็นน้ำชานะคะ ที่เขาทำมาไว้ให้เราทาน เยี่ยมเลยใช่ไหม แซ่บ โอเค เดี๋ยวหนูเล็กลองไปทานบ้างนะคะ น่ากินค่ะ